วันนี้จะทำพาย มินพาย อันนี้ก็ผัดแล้วนะคะ จะใส่เนื้อใส่ผักรวมแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ อันนี้ก็จะซื้อแบบพายสำเร็จรูปนะคะ จะมีอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้จะลองยี่ห้อนี้ดู คือมันไม่ต้องนวด เยอะแยะมากมาย ก็โรยแป้งนวลหน่อย วางซื้อลงไป ง่ายๆสมัยนี้อย่าทำอะไรให้มันยุ่งยาก แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นก็พับขึ้น เห็นไหมคะ ง่ายๆก็ทำไปเรื่อยๆ <coughs> ใส่ไส้ไม่ต้องใส่ให้ล้นนะคะ เพราะว่า เวลาห่อแบบนี้มันจะห่อยาก ไส้มันจะทะลักออกมา ไข่แดงเอาไว้ทาหน้า แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตีเข้ากัน
Open it.
Yes. จากนั้นก็ ปาดนิดนึงนะคะ ปาดน้ำมัน หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเตาอบ เข้าเตา อบนะคะ ประมาณ 25 ถึง 30 นาที อบที่ 180 องศานะคะ แต่ว่าก่อนอบต้องวอร์มเตาสัก 15 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็น เสร็จแล้วร้อนๆหอมกรุ่น